ถ้าเพื่อนๆอยากผอมลง สิบ กิโลใน หนึ่ง ไม่เกิน สาม เดือนแบบไวสุดๆ ไม่ต้องใช้ยาหรืออาหารเสริมใดๆนะครับ อยากผอมลง สิบ กิโลใน หนึ่ง เดือนนะครับ ให้คุณเช็คเครื่องดื่มที่คุณดื่มก่อนเลย หนึ่ง เลยนะครับ ใครดื่มนมใครดื่มกาแฟนะครับ ใครดื่มน้ำอัดลม หรือใครกินแยมตอนเช้า หรือคุณกินน้ำลูกอมหวานๆ หรือคุณดื่มน้ำวิตามินเยอะๆ แต่น้ำที่ผมแนะนำให้คุณดื่มก่อนเลยนะครับ ไอ้น้ำที่ผมชี้มาก่อนหน้านี้พวกนั้นไม่ช่วยเลย คุณต้องดื่มน้ำให้ถูกประเภทก่อน ดื่มน้ำเปล่าที่มีเกลือแร่นะครับ คุณอยากผอมลง สิบ กิโลใน หนึ่ง เดือน ดื่มน้ำแร่ แต่น้ำแร่เนี่ยคุณต้องดื่มให้เป็นนะ ผมมีสูตรให้ด้วย คือ หนึ่ง คุณดื่มไม่ถูกเวลา ไม่ใช่คุณดื่มหลังอาหารไม่ดีนะครับ จะทำให้คุณท้องอืด แล้วก็น้ำย่อยเนี่ยลดลง แล้วคุณอาจจะอาหารไม่ย่อย แล้วก็อาจจะเป็นกรดไหลย้อนด้วยก็ได้นะครับ หลังมื้ออาหารแค่จิบ อย่าดื่มน้ำเยอะหลังมื้ออาหาร สอง เลย ดื่มตอนไหนดีที่สุด ดื่มน้ำแร่ก่อนมื้ออาหาร ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ปริมาณให้เริ่มจาก หนึ่ง แก้วก่อน ถ้าคุณทำได้ สอง แก้ว อันนี้มีงานวิจัยเลยนะที่บอกว่าช่วยเร่งระบบเผาผลาญได้ประมาณเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยากผอม สิบ กิโลใน หนึ่ง สอง ไม่เกิน สาม เดือนนะครับ ดื่มน้ำแร่ผสมกับ Apple Cider Vinegar Apple Cider Vinegar เนี่ยเขามีกรดอะซิติกช่วยให้เราอิ่มมากขึ้น แล้วก็ลดการดูดซึมของน้ำตาลในเลือดได้ด้วย อยากให้มีคำว่า the mother นะครับ หรือขวดข้างล่างเนี่ยมันขุ่นๆ ไอ้ขุ่นๆเนี่ยมีเชื้อดีนะครับ น้ำแร่ หนึ่ง แก้ว เอ ซี วี หนึ่ง ช้อนชาก่อน ดื่มก่อนอาหารครึ่งชั่วโมง แต่ถ้าเกิดคุณดื่ม Apple Cider Vinegar ไม่ได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะแสบคอไม่เป็นไร ให้กินแบบอัดเม็ดเอานะครับ อยากดูสูตรพิมพ์ว่า Apple น้ำอีกชนิดหนึ่งที่จะช่วยสู้มะเร็ง ช่วยลดน้ำตาลในเลือด ทำให้คุณอิ่มนาน เร่งระบบเผาผลาญ คือชาครับ แต่ต้องเลือกให้ถูกชาด้วยนะ เพราะว่าชาหลายคนเลือกผิดชา ชาที่จะช่วยให้คุณผอม ชาเขียว Green Tea with Ginger นะ จริงๆ อันนี้ก็ไม่เลวนะครับนะ แต่ถ้าจะเอาแบบ top shelf นะ จะต้องเป็นแบบนี้ มัทฉะเกนไมชาแบบนี้เลย อันนี้คือดีมากๆนะครับ หลายคนถามว่าหมอ sensitive ต่อกาเฟอีน ดื่มชาอะไรไม่ได้เลยหมอ ต้องทำยังไงนะครับ ตอนนี้มันก็มีตัวช่วยเนาะ เป็นสารสกัดที่เอาชาเขียวสกัดนะครับ มาอัดเป็นเม็ดให้ ไม่ใช่ยาลดน้ำหนัก แล้วก็ไม่ใช่ทางลัด แต่มันช่วยได้สำหรับใครที่ดื่มชาเขียวไม่ได้นะครับ แต่ถามว่าไม่กินแล้วจะผอมได้ไหม ผอมได้นะครับ ก็ไปกินชาเขียวเป็นผงเอา ผอม สิบ กิโลใน หนึ่ง ไม่เกิน สาม เดือนตั้งแต่ตื่นนอน คือหลังตื่นนอนทันทีมีการเคลื่อนที่อย่างน้อย หนึ่งถึงห้า นาที นี่คือการสตาร์ทระบบเผาผลาญตั้งแต่เริ่มเลย หมอไม่มีที่ไปเดินออกกำลังกายเลยทำยังไงดีนะครับ เพื่อนๆก็วิ่งนะครับ วิ่งอยู่กับที่ในห้อง เป็นการ body weight อยู่ในห้อง หนึ่ง นาที แล้วถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับ ให้คุณเปิดหน้าต่างให้แสงอาทิตย์เข้ามาโดนผิวหนังคุณ นี่คือการเร่งระบบเผาผลาญตั้งแต่คุณตื่นนอน แต่ ถ้าคุณรักหรือไม่ได้เกลียดการออกกำลังกายนะครับ ก็ลองเพิ่มเป็น สิบ นาทีหรือไม่เกิน ยี่สิบ นาที ออกกำลังกาย body weight เพิ่มกล้ามเนื้อนะครับ ผมมีคลิปใน YouTube playlist ออกกำลังกายชะลอวัย แก้ปวดเข่า ลดการล้มนะครับ ไปดูใน YouTube ต่อได้นะครับ พิมพ์ว่า วาย ที วิตามินดีโคตรสำคัญต่อการลดความอ้วน ต่อโรคเบาหวาน ต่อโรคไขมันในเลือด ต่อโรคกระดูกพรุน หลายร้อยกระบวนการในร่างกายใช้วิตามินดี ซึ่งมีงานวิจัยล่าสุดเลย เขาพบว่าคนเราเนี่ยถ้าเกิดออกไปข้างนอกได้เพียงพอ วันหนึ่งจะสังเคราะห์วิตามินดีได้ด้วยตัวเอง สองหมื่นห้าพัน ไอ ยู นะครับ แต่คนไข้หมอส่วนใหญ่ที่ผมมาตรวจกับผมเนี่ยวิตามินดีต่ำมาก โดยเฉพาะคนที่นอนหลับมีปัญหา โดยเฉพาะคนที่อ้วน วิตามินดีได้เพื่อนๆไปตรวจมาแล้วมันไม่พอ แล้วคุณลดน้ำหนักยังไงก็ไม่ลง ควรอย่างยิ่งที่จะปรึกษาคุณหมอในการเสริมวิตามินดีนะครับ ซึ่งอันนี้ใครอยากดูความรู้เพิ่มเติมเรื่องของวิตามินดีว่าอาการขาดวิตามินดีมันมีอะไรบ้าง พิมพ์ว่า ดี เค นะครับ การกินอาหารสูตรเหรียญทองของโมนะครับ อาหารเหรียญทองของผมคืออาหารที่แคลอรี่ต่ำแต่กินแล้วอิ่มขับถ่ายจะดีด้วย นี่คือล็อตโปรดของผมเลยนะครับ หมอโอ๊คจะให้แม่บ้านทำผักวันละครึ่งกิโลนะครับ เมนูโปรดเลยนะ บล็อกชอยดีมากๆ กะหล่ำปีม่วงนะครับ ดีมากๆเลย กากใยสูงพลังงานต่ำ กินผักสลัดได้ แต่ระวังน้ำสลัดครีม แครอทต้ม อย่าหลงกลคนที่บอกว่ากินผักหัวแล้วอ้วนนะครับ มันเป็นไปได้ยากมากๆเลยนะครับ และนั่นคือหนึ่งในสูตรอาหารเหรียญทองของผม จริงแล้วมีอีกเยอะแยะมากมายเลย ใครอยากได้สูตรอาหารเหรียญทองก็พิมพ์ว่าลดไขมันนะครับ อยากจะผอมแล้วก็ขับถ่ายดีหน้าใสชะลอวัยแบบง่ายๆ ต้องกินสิ่งเหล่านี้มากขึ้น ถั่วเปลือกอ่อนนะครับ ถั่วเปลือกอ่อนนี่ผมแนะนำมากๆเลย เมล็ดแฟลกถ้าให้ดีเอาเป็นแฟลกป่นควินัว ถั่วดำนะ ถั่วสารพัดถั่วเลนทิล ลองหุงกินกับข้าวนะครับ แล้วข้าวที่เพื่อนๆกินเนี่ยจะต้องเป็นข้าวที่ไม่ขัดสีด้วย ถ้าจะให้ดีนะ ถั่วเหล่านี้กากใยสูง แล้วมีวิตามิน บี สูง วิตามิน บี เนี่ยช่วยเรื่องระบบเผาผลาญ นอกจากวิตามิน บี แล้วเนาะเขายังมีเกลือแร่อีกตัวหนึ่งนะครับที่ช่วยให้คุณนอนหลับได้ดีขึ้นเนาะนั่นก็คือแมกนีเซียมนะครับ แหล่งโปรตีนที่จะช่วยให้คุณอิ่มผอมไขมันในเลือดดี คือโปรตีนที่มีไขมันดีเยอะๆ นี่เลยข้างหลังผมนี่นะครับ ไข่ปลาแซลมอนเนี่ยดีมากๆเหมือนกัน ปลาแซลมอนหรือไข่ปลาแซลมอน ถ้าคุณงบจำกัดก็กินแซลมอนธรรมดาได้ หอยนางรมมีสังกะสี ใครที่แบบอยากบำรุงเรื่องภูมิคุ้มกันเรื่องสิวเรื่องกระดูกปลาแซลมอน หอยนางรม แล้วก็เนื้อที่เลี้ยงด้วยหญ้านะครับ เพราะโปรตีนสามแหล่งนี้ที่ผมให้ไปเนี่ยมันมีกรดโอเมก้าสามสูงนะครับ แล้วถ้าจะให้ดีนะ ถ้าคุณเป็นคนที่ไขมันในเลือดสูง คุณอาจจะไปเพิ่มเรื่องของโอเมก้าสามนะที่เป็นอาหารเสริมนะครับ ลดไขมันเลวไตรกลีเซอไรด์แบบดีมากๆเลย ขอดูสูตรโอเมก้าสามเข้มข้นที่เป็นสารสกัดพิมพ์ว่าโอเมก้านะครับ ติดกินขนม ทำยังไงดีหมอ และเป็นคนที่นอนหลับยากด้วย ลองกินสิ่งนี้มากขึ้นนะครับ คือเมล็ดฟักทองนะครับ มีโปรตีนจากพืชสูง มีกากใยสูงและที่สำคัญนะครับ มีแมกนีเซียมสูงมากๆ แมกนีเซียมจะช่วยให้คุณนอนหลับดีขึ้น ช่วยให้ฮอร์โมนอินซูลินคุณทำงานดีขึ้น กระดูกคุณแข็งแรงขึ้น เอาโยเกิร์ตมาใส่แมกนีเซียมเข้าไป อาจจะใส่เรื่องของผลไม้น้ำตาลต่ำลงไปอีกนิดนึง กินเป็น super healthy snack สูตรหมอโอ๊คเวลาคุณติดอยากกินขนม ใครที่นอนหลับยาก ใครที่เป็นกรดไหลย้อน ใครที่ท้องผูกเมล็ดฟักทองช่วยคุณได้ ฝึกทำ intermittent fasting มันไม่ยากเลยนะ ไอ เอฟ เนี่ยคือการที่คุณกินช่วงอดช่วง กินอยู่ในช่วงเวลาสั้นๆ แล้วก็มีช่วงเวลาที่คุณไม่กินอะไรเลย นอกจากน้ำ apple cider vinegar ชาเขียวไม่หวาน กาแฟดำไม่หวาน แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆงง หมอฟังแล้วยังไม่รู้จะต้องเริ่มยังไงดี อยากจะลุยไปต่อลึกๆนะครับ ก็สามารถมาลุยกับหมอต่อได้ในคอร์สออนไลน์ที่มีชื่อว่า ไอ เอฟ Masterclass และ Six Pack Doctor Online Masterclass ใครสนใจพิมพ์ว่าสนใจ วี ไอ พี